ให้พลังตัวเองง่ายๆด้วยหนึ่งวิธีนี้ ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคคุณจะเจอปัญหาแรงต่างเยอะแยะมากมายแค่ไหนหรือถ้าคุณเริ่มหมดพลังเริ่มหมดแรง หนึ่งสิ่งที่คุณต้องทำก็คือ คุณไปที่หน้ากระจกคุณแค่ยิ้มให้กับตัวเองให้กำลังใจตัวเองพูดกับตัวเองบอกรักตัวเอง เพราะว่าอะไรบางครั้งบางคนรอให้คนอื่นผลักดันให้คุณลุกขึ้นสู้สุดท้ายแล้วถ้าเกิดไม่มีใครมาให้กำลังใจคุณคุณไม่สามารถไปต่อได้เลยเพราะฉะนั้นตัวคุณเนี่ยแหละคือคนที่ให้พลังตัวเองได้ดีที่สุดมองหน้าตัวเองที่หน้ากระจก มองเข้าไปในตาของตัวเองขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่พาเรามาอยู่ในจุดจุดนี้ เพราะฉะนั้นคุณต้องยอมรับกับปัญหาที่คุณเจอคุณต้องยอมรับกับสิ่งที่คุณเจอ และพร้อมที่จะไปต่อบอกกับตัวเองว่าคุณจะทำยังไงให้ผ่านปัญหาเหล่านี้ไปได้อย่างง่ายดายพอคุณเริ่มมีพลังและให้คุณลุกขึ้นมาและลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างทันทีเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณทำอย่างเต็มที่และคุณเชื่อมั่นตัวเองและคุณทำมาเรื่อยๆทำจนถูกวิธีสุดท้ายแล้วคุณจะผ่านปัญหาต่างๆผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างง่ายดาย ผมเป็นกำลังใจให้ครับ